หมากฝ่ายสีแดงค่อยๆเดินขุนครับและสีขาวเนี่ย เดินขุนเช่นกันนะสีแดงยังคงเดินขุนครับและในจังหวะนี้เป็นแต้มที่ดีมากฮะ สีขาวใช้วิธีการ เดินเรือมากดที่ตำแหน่งชอช้างหนึ่งอันนี้เป็นแต้มใหม่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับในคลิปนี้ครับผมมีบันทึกเกมการซ้อมนะของอาจารย์หนูเทพนะครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาชอบซ้อมในเว็บไซต์ playok เกมเนี้ยเจอกับนักหมากรุกท่านหนึ่งที่ชื่อว่าโซฟาสนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้จะเกี่ยวข้องกับรูปหมากอะไรถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยเกมนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเกิดขึ้นในเว็บไซต์ playok แต่ว่าเพื่อให้มันง่ายต่อการรับชมนะครับผมก็จะเอามาวิเคราะห์แล้วก็อธิบายการขึ้นหมากในกระดานจริงให้ดูนะครับจุดเด่นของอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของการเปิดหมากเนี่ยชั่วโมงเนี้ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเปิดหมากน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ คือในตาเดินแรกเนี่ย หลายคนเนี่ยที่ดูบันทึกเกมของอาจารย์หนูเทพมาเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาชอบเดินเบี้ยหน้าเม็ดก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายพื้นฐานก่อนนะระหว่างเดินเบี้ยหน้าเม็ดก่อนกับเดินเบี้ยหน้าโคนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับคุณผู้ชมหลายคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยตาที่หนึ่งเนี่ยมันจะเดินอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่ว่าคุณต้องเข้าใจด้วยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะถ้าคุณเดินเบี้ยหน้าม้าเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าคุณเจอม้าโยงซ้ายเนี่ยสิ่งที่คุณจะเดินนะครับอาจจะเป็นพวกม้าโยงขวาหรืออาจจะเป็นพวก ม้าเทียมโคนในผลนะในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไปเดินเบี้ยหน้าเม็ดก่อนเนี่ยความหมายก็คือส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นพวกม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับลักษณะนี้ นี่เพราะงั้นเนี่ยในตาเดินแรกเนี่ยการออกเบี้ยตัวแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีผล ต่อรูปเกมมากนะครับ ก็อันนี้อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะมันเป็นพื้นฐานของการเปิดหมากนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เรียนรู้มาจากอาจารย์หนูเทพอีกทีหนึ่งมาดูกันที่เกมจริงครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเดินเบี้ยหน้าเม็ดมานะส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเดินเบี้ยหน้าโคนก็คือเบี้ยจากตำแหน่งคอควาย6มาคอควาย5ครับในจังหวะนี้ครับพอเห็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่เดินเป็นพวกเม็ดซ้ายม้าโยงซ้ายเนี่ยอาจารย์หนูเทพเขาก็เลยปูคู่นะเป็นม้าโยงขวาหมากฝ่ายแดงขึ้นม้าทันทีครับและหมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูเทพโต้กลับด้วยการขึ้นม้าต่างฝ่ายต่างขึ้นม้าครับและในตาเดินนี้หมากฝ่ายแดงเนี่ยเดินม้าอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นม้าโยงขวานะหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเดินเม็ดครับ หมากฝ่ายสีแดงทิ่มสกัดเบี้ยไว้ก่อนเพราะเกรงว่าถ้าทิ่มสกัดเบี้ยช้าไปเนี่ยฮะอาจจะทำให้สีขาวเนี่ยปูเป็นม้าโยงขวาก้ามปูหรือเปิดเป็นม้าโยงขวา3เบี้ยถามว่าเปิดเป็นก้ามปูหรือเปิดเป็น3เบี้ยเนี่ย เรา ไม่สามารถรับมือได้หรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันอยู่ที่ว่าเราทำแผนมาแล้วก็เรียนรู้มาขนาดไหนบางคนเขาอาจจะเฮ้ยขี้เกียจมานั่งรับก้ามปูหรือสามเบี้ยอันเนี้ยก็ไม่ว่ากันทิ่มเบี้ยมารับมาสกัดแบบนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าสีขาวทิ่มก้ามปูเนี่ย ก็จะโจรทิ่มใส่ม้าในลักษณะนี้ครับและนี่ก็เป็นเหตุผลนะจังหวะนี้สีขาวก็เลยโยกเม็ดขึ้นมาครับจากตำแหน่งชอชิง2มาที่จอจาน3ครับหมากฝ่ายสีแดงเดินโคนครับและหมากฝ่ายสีขาว เดินโคนเช่นกันครับในตาเดินเนี่ยครับมันเป็นตาเดินที่สำคัญมากนะของฝ่ายสีแดงเนี่ยเวลาคุณเล่นหมากรุกไทยเนี่ยในช่วงของการเปิดหมากเนี่ยมันจะมีคนคิดอยู่2ประเภทก็คือคนแรกก็คือ เอ้ยเราเปิดหมากให้เรือมันเชื่อมถึงกันแล้วเราค่อยโจมตี คนที่2นะครับก็คือ มีโอกาสโจมตีเลยคุณดูตาเดินสีแดงให้ดีนะ สีแดงเขาเดินเม็ดนะครับการที่สีแดงเดินเม็ดในลักษณะนี้มันแปลว่า หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยไม่โจมตี ไม่ยึดกลางกระดานนะครับพอไม่ยึดกลางกระดานเสร็จ นี่ครับหมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูเทพปู3เบี้ยตรงกลางกระดานครับจริงๆจะไม่ปู3เบี้ยจะไปเดินม้าเดินโคนเนี่ยมันก็ได้หมดนะครับแต่จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพเขาต้องการที่จะชิงพื้นที่ตรงกลางกระดานนะครับสีแดงเดินเบี้ยครับและในจังหวะนี้เนี่ย หมากฝ่ายสีขาวแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดครับ คือคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าจังหวะของการแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากการแบบปู3เบี้ยในลักษณะนี้มันทำให้การทิ่มสูงหน้าเม็ดเนี่ยฐานของเบี้ยสูงเนี่ยมันค่อนข้างแน่นนะครับเดิมทีถ้าคุณไปแทงอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยฐานยังไม่แน่นนะฝ่ายสีแดงอาจจะกินตัดเข้ามาก่อนได้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันซับซ้อนมากแต่พอฐานเบี้ย สองข้างเนี่ยมันแน่นเนี่ยสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะแก้ไขลำบากครับในตาเดินเนี้ย สีแดงเนี่ยพยายามแก้ไขด้วยการเดินม้าครับในส่วนของอาจารย์หนูเทพเนี่ย เขาเดินโคนขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ หมากฝ่ายสีแดงขอขึ้นโคนนะมาหนึ่งทีหมากฝ่ายสีขาว อาจารย์หนูเทพเลยขึ้นโคนมาในตำแหน่งงองู3นะครับ การเล่นเบี้ยสูงเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันจะมีอยู่2แบบ1คือคนที่เอาโคนเนี่ยขึ้นมารีบยืนเลย2นะครับคนที่เอาม้าเนี่ยมารีบยืนวิธีการแก้ของสีแดงเนี่ย แก้ไม่เหมือนกันนะคนที่รีบเอาม้ามายืนเนี่ยตรงนี้เราใช้วิธีการขายเม็ดได้แต่ก่อนจะขายเม็ดเราจะกินเบี้ยตัวนี้ก่อน เหตุผลก็คือว่า คุณผู้ชมครับดูให้ดีนะถ้าเกิดเราแทงเบี้ยสูงเนี่ยอันนี้ผมปูพื้นฐานให้นะครับ ถ้าเกิดว่าหมากสีแดงเนี่ยมาขายเม็ดไม่ใช่ว่าเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยอยู่ๆเราจะมาขายเม็ดไม่ได้นะครับคุณต้องเข้าใจไอเดียของการขายเม็ดก่อนการขายเม็ดเนี่ยก็เท่ากับว่าสีแดงจะไม่มีเม็ดถูกต้องไหมแต่สีขาวมีเม็ดถ้าเกิดว่าสีขาวเนี่ยสามารถเอาเม็ดไปใช้ได้แปลว่าสีแดงคุณแก้เบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยผิดละ เพราะงั้นมันจะต้องเกิดการกินด้านข้างก่อน นะต้องเกิดการกินด้านข้างก่อนทำให้เม็ดเนี่ยมันไม่สามารถขยับได้ให้มันอยู่ในภาพอย่างเงี้ยครับให้มันอยู่ในภาพที่เบี้ยเนี่ยมันบังเม็ดไว้นะฮะ อันนี้คือแบบพื้นฐานการแก้นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปขายเม็ดเรียบๆเนี่ย มันไม่ work คนส่วนมากเนี่ยเวลาแบบโดนกินตัดเบี้ยจังหวะเนี่ย พอโคนมันขึ้นมายืนในตำแหน่งงองู3เนี่ย คือสีขาวมันสามารถเอาโคนกินได้ไงเพราะงั้นเนี่ยมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงเลือกแก้ด้วยวิธีการนี้ การทิ่มเบี้ยริมนะครับพอเห็นโคนเนี่ยมายืนตำแหน่งงองู3นะลองเอาไปถอดลองเอาไปทำความเข้าใจดูนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะที่อยู่ในหนังสือของอาจารย์นกกระจิบครับในกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่1ครับจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวเดินม้าครับแล้วก็หมากฝ่ายสีแดงเนี่ย ทิ่มเบี้ยก้ามปูมาครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาก็เลยทิ่มเบี้ยเนี่ยมาชนมาสกัดเอาไว้ก่อนหมากฝ่ายสีแดงค่อยๆเดินขุนครับและสีขาวเนี่ย เดินขุนเช่นกันนะสีแดงยังคงเดินขุนครับและในจังหวะนี้เป็นแต้มที่ดีมากฮะ สีขาวใช้วิธีการ เดินเรือมากดที่ตำแหน่งชอช้างหนึ่งอันนี้เป็นแต้มใหม่นะครับหมากฝ่ายสีแดงเดินขุนครับและดูแต้มต่อไปที่สีขาวจะโจมตีให้ดีนะคือจริงๆสีแดงเนี่ยอาจจะมีการทิ่มไล่ม้าหรือแทงเข้ามาใส่ตรงนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นอีกท่อนแยกหนึ่งที่มันมีความซับซ้อนและมันยาวมากผมขอ ไม่เล่าแล้วกันนะเพราะมันยาวมากนะถ้าใครมี AI ลองเอา AI ไปใส่ลองไปแกะใน AI ดูก็ได้เดินตาม best move มาเลยแต้มเนี้ย เพเนี้ยลองเข้าไปดูนะครับแต่จังหวะเนี้ยวิธีการบุกไอเดียของสีขาวเนี่ยเป็นแต้มใหม่ของอาจารย์หนูเทพ เขาใช้วิธีการกินสูงนะครับกิน ไอเบี้ยเอาเบี้ยสูงเนี่ยไปกินก่อนนะไปเป็นเบี้ยหงายก่อน พอกินจังหวะเนี้ยถ้าเกิดว่าสีแดงเอาโคนกินเดี๋ยวผมจะบอกนะในเกมจริงเนี่ย สีแดงเนี่ยเขาใช้วิธีการเอาเบี้ยกินเบี้ยสีขาวเอาเบี้ยกินเรียบๆคุณเห็นอะไรไหม โคนกินเบี้ยได้หรือเปล่าถ้าโคนกินเบี้ยม้าขาดนะครับสมมุติเอาโคนกินเบี้ย ม้าตัวนี้ขาดทันที เพราะงั้นกินไม่ได้ครับทุกคนในเกมจริงเนี่ยก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเอาเบี้ยกินสีขาวเอาม้ากินตอบตรงนี้มันมีเหตุผลนะเพราะว่า คืองี้คุณผู้ชมถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องของการไหลตัวหมากเนี่ยตรงนี้มันจะค่อนข้างยากแล้วทำไมถึงอยู่ๆเซียนถึงเอาม้ากินเพราะว่านะครับ การที่เขาถามแลกม้าตรงนี้สมมุติเอาม้ากินม้าเนี่ยโคนมันจะได้ขึ้นไปเล่นไงในอนาคตนะ เพราะงั้นเนี่ย หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยตรงเนี้ยเขาไม่เอาม้ากินม้าเขาเดินเม็ดเนาะสีขาวก็เลยเอาม้ากินเลยนะครับให้ได้ทีเดินก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยอันนี้เขาเดินม้านะครับ หรือจริงๆจะไปเดินโคนก็เดินได้แต่ทีนี้เขาคงมองแล้วว่าเดินโคนเนี่ยมันไม่มีคอนเทนต์ที่จะไปต่อโคนมันติดอยู่เขาเลยเดินม้านะ เพราะว่าโคนเนี่ยน่าจะไปลู่นี้ แต่เหตุผลที่ สีขาวเปิดก็เป็นการลดจำนวนตัวหมากและเป็นการสร้างทางเดินให้กับโคนหรือม้าในอนาคตด้วยนะครับในแต้มต่อไปเนี่ยหลังจากเดินม้าเนี่ย สีแดงเขาใช้เรือเนี่ยมา มาในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งชอช้าง8นะเขายังไม่กินนะเพราะว่าเขามาผูกม้าก่อน หมากฝ่ายสีขาวก็เลยเอาเบี้ยหงายเนี่ยถอยมาแลกเม็ดนะ เกิดการแลกกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตาเดินเนี้ย สีแดงเนี่ยน่าจะไปเดินพลาดนะเจอเม็ดไล่นะแล้วก็ขอยอมแพ้ไปแต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อในเกมเนี้ยผมต้องการสื่อในเรื่องของการเปิดหมากตัวแรกการขึ้นเบี้ยสูงให้ฐานมันแน่นนะครับรวมไปถึงแต้มใหม่อย่างแต้มนี้นะครับเพื่อเอาไว้รับมือกับ คนที่ชอบปู2เบี้ยมาแต่เมื่อกี้ที่เราพูดกันค้างเอาไว้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายสีแดงเอาโคนกินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งหมากสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันเวลาเอาไปเล่นเองเนี่ยจะได้แบบเข้าใจแต้มจะได้เคยเห็นนะหมากรุกเนี่ยมันมีอยู่3อย่างนะคือคุณต้องเคยเรียนเคยเจอด้วยตัวเอง เคยเห็นเคยเรียนรู้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับ เคยดู เคยศึกษาเคยเรียนรู้เอ้ยไม่ใช่เคยดูดิเคยเห็นเคยโดนเคยเรียนรู้นะ3อย่างนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะจังหวะเนี้ย พอเอาเบี้ยกินหงายเสร็จเนี่ยถ้าเอาโคนกินเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาโคนกินนี่ฮะ เราใช้เบี้ยเนี่ยกินไล่โคนก่อน ก็เท่ากับว่าเราได้กินเบี้ยฟรีถูกต้องไหมครับถ้าฝ่ายสีแดงถอยโคนเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ทางเม็ดและทางโคนเกิดขึ้นนะครับเราสามารถเอาเม็ดเข้ามาเล่นนะดูวงกลมนะ แล้วก็เอาโคนเข้ามาเล่นได้ในอนาคตแต่ถ้าสีแดงนะครับ ห้าวสีแดงห้าวเอาโคนขึ้นมานะจะเจอแทงฆ่าโคนตรงนี้นะครับ เอาเบี้ยกินเบี้ย คืออันนี้มันเป็นแบบไอเดียในการเล่นเฉยๆนะครับคือถ้าในรูปจริงเนี่ยถ้าแทงมาตรงนี้จะเจอกินเรือแล้วเจอกินเบี้ยคืนได้แต่คือสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยมันคือในลักษณะนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นลองเอาไปศึกษาไปค้นคว้าไปลองเรียนรู้กันดูนะสุดท้ายแล้วคือสีขาวเนี่ยเขาจะพยายามทำทางเม็ดแล้วพยายามเคลียร์โคนออกไปให้ได้เท่านั้นเองเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง600 บาทปกแข็งเพียง950 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับเพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @makrukthai